I get a half a mil for my beats, you get a couple.
คุณแบงค์ฝากช่องให้หน่อยได้ไหมจะครบหมื่นละ
ฝากช่องช่องไหน
ช่องตัวเอง
อืม
รู้สึกเขินอะช่อง TikTok
ช่องนี้ตอบชื่อ
ชื่อนิต้าแหละแต่ว่าแบบว่าหมายถึงว่า แต่ว่าลงลงคนแบงค์ไงเอาลงคนแบงค์
อ๋อ ก็ฝากช่องคุณนิต้าด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แล้ว ขาดอีกแค่สองรายชื่อเท่านั้น ก็ช่วยกดให้เป็นครบหมื่นหน่อยครับ
โอ้ยขอบคุณเขินอะ
ไปดูห่างอีกพันหนึ่งนะ ไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ไม่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เก้ากว่าแล้วเนาะเก้ากว่าแล้วได้
คุณแบงค์ขอวันเกิดอีกรอบได้ไหมคุณแบงค์เรียกชื่อผิดอ่ะ
นี่มันเกิดใครอีกแล้วอ่ะ
วันเกิดตัวเองนั่นแหละ
เอ้า
ก็คุณแบงค์เรียกชื่อผิดอ่ะ
แล้วผมเรียกเป็นอะไรตอนนั้น
ชื่อเรียกว่านินิตา
ก็ผมเรียกนิต้าแล้วนี่ก็ถูก
นิตาเขาจะเรียกนิตา
นิตา
ก็มันผิดไง
ก็ต้องเรียกนิต้า
ใช่
ก็ผมเรียกนิต้าไม่เหรอ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อหวานหวานโอเคเอาใหม่
คนอื่นหรือเปล่าเนี่ย
เป็นคนเดียวกันเนอะ
อันนี้คนเดียว โอเคครับ
แล้วขอโอ้ยพอวันเกิดหน่อยค่ะ
ได้ครับ ก็อ่า happy birthday คุณหวานนะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้ชีวิตมีแต่ความหวานเนาะ
โอ
ขอบคุณครั้บ
ย
อืมได้
ขอวันเกิดหน่อยค่ะ
วันเกิดเกิดเดือนไหน
ยี่สิบพฤศจิกา
ยี่สิบโอ้โอ้แป๊บเดียวแล้วนี่
ใช่
ได้ก็ขออนุญาตอวยพรวันเกิดนะครับผมก็
นิตานิตา
ขออนุญาตอวยพรวันเกิดคุณนิตานะครับ ขอขอให้มีความสุขมากนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะครับผมที่สำคัญคิดหวังสิ่งใดสมดังความปรารถนาทุกประการนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เนี่ยที่กินเมื่อกี้มันจืดไหม
โอ้อันนี้ปล่อยละลายขนาดนี้ต้องจืดสิมันมาตั้งเข้มเลยอันนี้ตอนกลายเป็นสีส้มแล้วเนี่ยตอนมันมาสีน้ำตาลตอนนี้เป็นสีส้มแล้ว
โอ้โหของกิน
ยืดอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เมื่อความหวัง